เคยไหมครับเวลาที่คุณล็อกประตูนะครับแล้วคุณกดปุ่มล็อกนะครับพอคุณเปิดปุ๊บปกติมันจะต้องดีดออกใช่ไหมครับแต่อันนี้มันไม่ออกครับ อ่าเดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับว่าทริคดีๆเนี่ยการจะปลดล็อกนี้ทำยังไงนะครับ อ่าสวัสดีครับพบกับผมนรินทร์วิศวะว้าวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคการจะปลดล็อกลูกบิดตรงนี้ทำยังไงนะครับ จากที่ผมบอกไว้นะครับปกติเราอยู่ในห้องนะครับปลดล็อกมาปุ๊บตัวนี้มันจะดีดออกมานะครับเพื่อคลายล็อกนะครับ แต่นี่มันไม่ดีดนะครับเห็นไหมครับมันยังค้างอยู่เหมือนเดิมซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำยังไงหมายความว่าเวลาคนอยู่ข้างนอกเปิดมาก็เปิดไม่ได้นะครับนี่ คือคนข้างในเนี่ยเปิดได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้มันเป็นเพราะอะไรไม่ใช่ว่าลูกบิดเสียนะบางคนคิดว่าลูกบิดเสียเนี่ยก็เลยไปซื้อใหม่หรือว่าให้ช่างมาถอดเปลี่ยนอันใหม่นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถซ่อมได้หรือว่าคลายล็อกได้นะครับมันเป็นระบบของมันเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะคลายล็อกตรงนี้เนี่ยไม่ให้มันล็อกยังไงนะครับให้มันคลายล็อกเองเวลาที่เราหมุนบิดออกมาแล้วมันดีดออกมาแล้วก็สามารถใช้ได้ปกติเวลาเราจะล็อกก็แค่กดธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไงนะครับ นะครับตอนนี้เป็นระบบปกติที่เราใช้ทั่วไปนะครับกดก็ล็อกนะครับนี่กดก็ล็อกดีดก็คลายนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันล็อกถาวรนะครับทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับให้บิดบิดเฉพาะลูกบิดนะครับไปทางขวานะครับแล้วก็กดไอตัวปุ่มล็อกแกนกลางไว้นะครับ กดไว้นะครับอย่าให้มันหมุนตามนะครับเห็นว่าจะมันตอนนี้เข็มมันชี้ไปเลขสี่นะครับ กดไว้เลยนะครับปึ๊บแล้วก็ปล่อย ปล่อยเฉพาะตัวนอกนะครับแกนแกนอย่าให้หมุนตามนะครับเพราะแกนตำแหน่งมันต้องลูกศรชี้ไปตำแหน่งเลขสี่นะครับแล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับตัวนี้มันไม่ได้หมุนตามมันจะอยู่ตำแหน่งเลขสี่ตัวนี้หมุนอย่างเดียวนะครับตัวนี้คือมันล็อก นี่ล็อกแล้วครับไม่ดีดแล้วครับเห็นไหมครับนี่ นี่คือการทำให้มันล็อกโดยที่ไม่ดีดเองอัตโนมัตินะครับทีนี้วิธีการคลายทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับวิธีการคลายก็ทำไม่ยากนะครับเพียงแค่เราหมุนลูกบิดไปนะครับอย่าเพิ่งไปกดตัวกลางครับก็หมุนลูกบิดไปนะครับ เห็นไหมครับพอหมุนลูกบิดไปปุ๊บตัวนี้จะหมุนตาม เราก็กดตรงกลางไว้ไม่ให้หมุนนะครับแล้วเราก็ปล่อยลูกบิดหมุนออกมานะครับแล้วก็ปล่อยตอนนี้มันยังล็อกอยู่นะครับแล้วก็ดีดปุ๊บนี่ก็กลับมาเป็นปกติใช้งานได้แล้วครับ ครับก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าลูกบิดเนี่ยมันมีระบบล็อกของมันอยู่นะครับซึ่งบางครั้งเด็กไปปิดหรือว่าไปกดหรือไปมือถือไว้แบบนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่บางทีไม่รู้ก็คิดว่าโอ้มันเสียมันพังมันคลายล็อกไม่ออกทำไงเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนมาเสียค่าแรงค่าอะไรหมดไปสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยจริงๆคือมันเป็นระบบล็อกของมันนั่นเองนะครับก็สาระดีๆนะครับจากผมนรินทร์วิศวะว้าวนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับกับรายการวิศวะว้าวนะครับจะนำสาระความรู้ทริคเทคนิคดีๆในเชิงช่างเชิงวิศวกรรมมาแบ่งปันมาแชร์ให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับขอบคุณครับ